รถคันแรกของใครหลายๆคนคงหนีไม่พ้นรถเก๋งขนาดเล็กไปจนถึงรถเก๋งขนาดกลาง แต่ทว่าเมื่อเริ่มมีครอบครัวและมีสมาชิกใหม่เพิ่มมากขึ้น รถคันดังกล่าวอาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานครับ แล้วรถรุ่นไหนล่ะที่จะเหมาะกับการใช้งานในลักษณะนี้ วันนี้ Big Auto จะมาแนะนำรถครอบครัวที่มีสมรรถนะดีที่สุดในกลุ่มครับ นั่นคือ Ford Everest โฉม Last Minor Change ครับ สวัสดีครับ ผมเจจาก Big Auto ครับ และตอนนี้ผมก็อยู่กับ Ford Everest Titanium โฟร์ Wheel Drive Sunroof ครับ ถือว่าเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะฮะ และรุ่นนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นตัว last minor change ก่อนที่ทาง Ford ประเทศไทยเนี่ยเขาจะออกตัว all new มาใหม่นะครับ เริ่มจากทางด้านหน้าก่อนนะฮะ ด้านหน้านะครับดีไซน์ยังคล้ายๆรูปแบบเดิมนะครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนโฉมกระจังหน้าให้ดูดุดันขึ้นนะครับ และยังคงเอกลักษณ์ของ Ford ไว้ก็คือโลโก้ตรงนี้เด่นชัดเลยนะครับ และที่เพิ่มมาเนี่ยก็คือเพจ Everest ตรงด้านนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเพิ่มจุดเด่นให้กับตัวรถได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ ส่วนระบบไฟของตัวรถก็ยังเป็นโคมโปรเจคเตอร์มาพร้อม แอล อี ดี แบบเดิมนะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้วยกัน สอง จุด แล้วก็ขึ้นชื่อว่า Ford นะครับ เรื่องความปลอดภัยเขาให้มาจัดเต็มมากๆเลยนะฮะ มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้วยกันถึง สี่ จุดครับ ในด้านของขุมกำลังนะครับ ทาง Ford เนี่ยเขาเลือกใช้เครื่องไบเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดเล็กแต่ว่าสามารถรีดประสิทธิภาพของตัวรถได้เป็นอย่างดีครับ มีกำลังแรงม้าสูงถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรครับ โอ้โห เรียกได้ว่าช่วยประหยัดน้ำมัน และถ้าท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ เอกลักษณ์ของ Ford นะครับ แทบจะทุกรุ่นเลยนะ เขาจะวางเครื่องให้อยู่ในลักษณะสูงครับ ซึ่งทาง Ford เองเนี่ยเคลมมาเลยครับว่าการวางเครื่องลักษณะนี้สามารถขับรถลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรครับ เหมาะกับการใช้งานในบ้านเรามากๆเลยนะครับ ถ้าพื้นที่ตรงไหนที่มีน้ำท่วมขังเนี่ย ผมกล้าการันตีเลยว่าเจ้ารถคันนี้ลุยได้สบายเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ทาง Ford เนี่ยเขายังคงเอกลักษณ์แบบเดิมไว้นะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้เองเนี่ยก็ยังคงใช้ล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ แต่ว่ามีส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยอย่างเช่นตรงเพจด้านนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปใช้คำว่าไบเทอร์โบแล้วครับ ซึ่งมาแทน สองจุดสอง กับ สามจุดสอง นั่นเองนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างก็ยังประดับด้วยโครเมียมแบบเดิมนะครับ รวมถึงเบ้ามือจับหลายๆตำแหน่งก็ยังใช้เป็นโครเมียมแบบเช่นเดิมนะครับ ส่วนบันไดเองตรงนี้ก็ยังรองรับน้ำหนักคนได้ถึง ห้าร้อย กิโลกรัมเช่นเดิมนะครับ หนักแน่นและคงทนมากๆนะครับ ส่วนลักษณะการเปิดประตูเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะการใช้กุญแจ keyless ครับ ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานได้เป็นอย่างดีครับ หากผมถือกุญแจอยู่ตรงนี้ ผมสามารถสั่งการเปิดประตูทางด้านนี้ได้เลย แต่ถ้าผมออกจากตัวรถไปมีระยะห่างมากกว่า แปดสิบ เซนติเมตรเมื่อไหร่กุญแจจะไม่สามารถใช้งานร่วมกับตรงนี้ได้ครับ ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานให้กับผู้ใช้รถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟส่องสว่างยังใช้ไฟ แอล อี ดี อยู่นะครับ แล้วก็ยังมีเพจ Everest ตรงนี้เช่นเดิมนะครับ โลโก้ก็ตามเอกลักษณ์ของ Ford เลยครับ แปะไว้ให้เห็นอย่างเด่นชัดนะครับ ส่วนฝาท้ายด้านหลังครับ ก็เป็นระบบไฟฟ้าและมี kick sensor ด้วยนะฮะ แล้วอย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะครับ Ford เนี่ยเขาคำนึงเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักครับ เพราะฉะนั้นระบบไฟฟ้าพวกนี้เขามีระบบ Jam Protection ให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นลักษณะนี้ฮะ อ่า ปึ๊บ เนี่ยครับ เมื่อฝาท้ายเขาตรวจจับเจอสิ่งกีดขวางเนี่ย ประตูจะไม่หนีบครับ เขาจะเด้งขึ้นไปอัตโนมัตินะฮะ ถือว่าน่าสนใจดีนะครับตรงนี้ และในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็จะมีช่องเก็บของใหญ่ๆให้กันถึงสองช่องเลยนะครับ ก็จะมีแม่แรงแล้วก็ประแจนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับไขล้ออะไหล่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้าอยากเพิ่มที่ในการวางสัมภาระเนี่ยก็สามารถพับเบาะระนาบยาวได้เลยนะฮะ มาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อดีกว่านะครับ ว่าทาง Ford เนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างและมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเจ้า Everest คันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะฮะ โอ้นุ่มมากนะครับ นี่เป็นเครื่องดีเซลนะครับ แต่ว่าจังหวะที่สตาร์ทเนี่ยไม่มีอาการกระชากหรืออาการสะดุดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูสเปคด้านในกันบ้างนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับทาง Ford เนี่ยเขาก็ยังให้สเปคมาคุ้มค่ากับราคามากครับ งานหนังประดับมาอย่างดีนะครับ ด้านข้างผู้โดยสารเนี่ยก็แปะเพจ Everest ไว้ช่วยเพิ่มความสวยงามเหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอก็เป็น Sync สามแล้วนะครับ แล้วก็รองรับทุกระบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay หรือว่า Android Auto สามารถทำได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของระบบปรับอากาศเองก็เป็นแยกอิสระซ้ายขวา และสามารถเลือกอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลยนะครับ ไม่ต้องแย่งกันแล้วว่าฝั่งนี้จะเย็นหรือฝั่งนี้จะร้อนนะครับ ส่วนระบบจ่ายไฟนะครับก็จะมีช่อง ยู เอส บี มาให้กันถึงสองจุดนะครับ แล้วก็มีไฟ สิบสอง โวลต์มาให้ด้วย หนึ่ง จุดนะฮะ มาดูในแผนตรงส่วนของเกียร์กันบ้างนะครับ เนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยเป็นตัวขับสี่นะครับ เขาก็จะมีโหมดมาให้เราเลือกใช้งานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขับแบบพื้นผิวปกตินะครับ การขับแบบพื้นผิวขรุขระหรือว่าหิมะหรือว่าทรายคือมีให้เลือกปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ อิสระในการใช้งานมากๆเลยนะ แล้วก็มีระบบ Hill Launch Assist ด้วยครับ ก็คือระบบช่วยชะลอความเร็วเวลาที่รถเนี่ยลงจากทางลาดชันครับ อันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะ ในส่วนของตัวเกียร์ครับก็เป็นตามเอกลักษณ์ของเขาเลยครับ ตอนนี้เขาใช้เกียร์แบบ สิบ speed แล้วนะครับ ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ หน้าจอก็เป็นหน้าจอสีนะครับ ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสอง นิ้วครับ และที่สำคัญตอนนี้รองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ระบบ multifunction ต่างๆเนี่ยอยู่ตรงพวงมาลัยหมดเลยนะฮะ แล้วก็การควบคุมระบบ Adaptive Cruise Control หรือการจะสั่งดูหน้าจอต่างๆเนี่ยสามารถทำผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับ และที่ผมชอบนะครับทาง Ford เนี่ยเขาออกแบบพวงมาลัยนะครับ ถ้าจะให้พูดนะ มุมนึงมันก็ดูพรีเมียม แต่มุมนึงมันก็ดูดุดัน เขาออกแบบมาให้มันมีความ mix and match กันได้ลงตัวมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ต่อมานะครับในส่วนของเบาะผู้โดยสารนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับได้ แปด ทิศทางนะฮะเดี๋ยวผมลองปรับก่อนนะนี่ครับใช้งานได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะฮะส่วนตัวเบาะนะครับแบบที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ เป็นเบาะคอนยักษ์สีน้ำตาลนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากโฉมก่อนหน้านี้ครับ ที่จะใช้เบาะสีเบจกับเบาะสีดำตามปกติครับและที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวนี้มีระบบซันรูฟให้ด้วยนะครับ ผมลองเปิดดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นการเปิดม่านก่อนนะครับนะครับอ่าเหมาะกับการขับไปต่างจังหวัดแล้วเปิดรับอากาศบริสุทธิ์มากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า EVEREST รุ่นนี้นะฮะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดได้นะฮะส่วนแถวผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ในส่วนของที่นั่งตอนหลังนะครับ ก็ออกแบบมาได้ดีเลยครับ อันนี้ผมนั่งแบบสบายมากเลย แล้วก็มีพื้นที่เหลือเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สามารถยืดขาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบปรับอากาศเนี่ยก็มีช่องแอร์ให้สองจุด ผู้โดยสารตอนหลังเองก็สามารถเลือกปรับรอบพัดลมจากทางด้านนี้ได้เลยนะฮะ มีไฟ สิบสอง โวลต์ให้อีกหนึ่งจุดนะครับ และที่สำคัญครับ มีไฟ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์ให้ด้วย นั่นก็คือไฟบ้านนั่นเองนะครับ ใครอยากจะต่อโน้ตบุ๊กอยากจะทำอะไรสามารถเสียบทางด้านนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนของแถวตรงกลางเนี่ยก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะฮะ อ่า ออกมาค่อนข้าง smooth ดีนะครับ และยังมีเบาะผู้โดยสารตอนหลังให้เพิ่มอีก สอง จุดด้วยนะครับ เท่ากับว่า Ford Everest คันนี้เนี่ยสามารถบรรจุผู้โดยสารนะครับได้สูงถึง เจ็ด คนด้วยกันทีเดียวนะฮะ และจากที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ สเปคแบบนี้นะครับ เนื้องานแบบนี้เนี่ยไม่ได้มีคันนี้คันเดียวนะครับ เรามีรถแบบนี้เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันด้วยกันนะครับ ส่วนราคาจำหน่ายเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ตามผมมาเลยฮะสำหรับราคาจำหน่ายครับทาง Big Auto ตั้งราคาจำหน่ายไว้ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ และที่สำคัญ Big Auto มีรถ Everest ในโฉมนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นขับ สอง หรือขับ สี่ ให้กับท่านผู้ชมได้เลือกสรรมากกว่า ห้าสิบ คันครับ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจติดต่อมาหา Big Auto ได้เลยครับ เรามีทีมงานที่ปรึกษาการขายมืออาชีพ คอยดูแลและให้คำแนะนำกับท่านผู้ชมตลอดเวลาครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Big Auto ครับ วันนี้ทาง Big Auto ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ